สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนะคะ นี่ก็ขี่รถมาดูระบบน้ำนะคะ วันนี้ แต่วันนี้หนาวมากเลยนะคะ อากาศค่ะ อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ส่วนบ้านนี้นะคะ ก็วันนี้ทั้งหนาวทั้งเย็นแล้วก็อากาศ โอ้โห ค่ะ แต่สำหรับคนทำงานเราก็พอดีนะคะ จะได้เหงื่อไม่เหงื่อออกเนาะค่ะ นี่ก็จะไปดูสายยางนะคะ ที่นี่ตอกไว้เมื่อวานนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> ค่ะ กำลังเดินไปดูอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ไกลๆค่ะ ก็ยังชั่วหน่อยนะคะ ฝนตกมาแล้วก็ ค่ะ อืม มันเริ่มออกอีกแล้ว เร็วมาก ไม่เป็นไรอีกสักหน่อยนะคะเนาะ ให้นิดทำงานเสร็จก่อน ให้นิดวิ่งดินเสร็จก่อนนี้ก็จะมาเดิน เดินเก็บให้หมดเลยนะคะ อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว อืม ต้องแบบนี้นะคะ มันถึงจะไม่เป็นหลุมใหญ่ นะว่าให้มันอ่อนๆ เราเอาออกมันก็จะไม่เป็นรอยใหญ่นะ หนูนี่ก็บอกว่า เอ้า ทำไมกิ่งมันออกบ่อยจัง เขาก็บอกดีแล้วนะคะ นะบอกว่าดีแล้ว เพราะว่ามันหมายถึงการเจริญเติบโตของต้นยางเรา อ๋อ ค่ะ ได้ได้ เขาบอกว่าอย่าขี้เกียจนะคะ คุณน้าว่า <laughs> ไม่ ไม่ขี้เกียจนะคะ นี่ก็ไม่เข้าใจเนาะ ก็โอเคนะคะ เพราะว่าน้าพูดแล้ว โอ้ย ดีใจมากเลย เพราะว่าการที่กิ่งมันแตกบ่อยนะคะ มันหมายถึงความเจริญเติบโตของยางค่ะ เพราะว่ายางมีการเจริญเติบโตเนาะ ก็ดีนะคะ ตรงนี้มันไม่ขึ้นนะคะ ฤดูฝน แถวนี้ นี่ก็เลยมาใส่ใจสักหน่อยฝั่งนี้นะคะ กำลังเริ่มขึ้นแล้ว อืม ฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะ มันจะเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ หน้าฝนนี่มันจะน้ำขังเลยเนาะ แต่ว่าดูต้นนี้นะคะ มันจะขึ้นไหม มันแก่เนาะ ต้นนี้กำลังจะแตกยอดแล้วนะคะ มาดูก่อนว่าอยู่ไหมคะ อืม ต้นนี้แตกยอดแล้ว ดีใจจังเลยนะคะ ต้นนี้ยังยังนะคะ ต้องรออีกสักหน่อย ต้นนี้โอเคนะคะ ดูสายยางก่อนนะคะ ค่ะ มาเปิดน้ำก่อนไปทำงานนะคะ วันนี้คิดว่าจะทำงานให้เสร็จนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหม แถวนี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ แถวสุดท้ายค่ะ ก็แถวนี้จะยาวที่สุดนะคะ ยางจะมีสี่สิบเจ็ดต้นนะคะ ประมาณ ก็แถวนี้ก็เหมือนกันนะคะ โอ้โหยังนิดต่อไม้ โอ้ นิดลืมนะคะ ลืม โอ้ย นิดลืมนะคะ ว่าจะเอาเชือกมามัดแถวนี้ ลืมอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ลืม พรุ่งนี้ไม่ลืมนะคะ อืม ลืมอีกแล้ว <laughs> นิดขี้ลืมจริงๆนะคะ อืม มาดู แต่ว่าโอเคนะคะ นี่ก็ตอกหลักนะคะ แน่นหนาถาวรแล้วนะคะ แน่นหนาถาวรแล้ววันนี้ <laughs> ค่ะ ดีใจนะคะ วันนี้ แล้วก็มันไม่แดดด้วยไงคะ เพราะว่ายางนิดอะ ที่จริงยางนิดมันเป็นยางที่ปลูกใหม่นะคะ แล้วต้นมันก็อวบด้วยนะคะ นี่เข้าใจผิดก็ตกใจนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำ ยางนี้มันเป็นยางที่นิดปลูกใหม่แล้วมันก็อวบใส่ปุ๋ยนะคะ ทีนี้นิดจ้างเข้ามาดาหญ้านะคะ ดาหญ้านิดก็บอกว่าเคยทำยังไง เขาก็บอกว่า เขาก็จะเอาหมดหมดออกหมดเลยนะคะ เลี่ยนเตียนเลยนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้จะพาไปชม <laughs> แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะทำแบบดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็ไม่ได้ว่าคนทำนะคะ แต่ว่าพอที่นี้มันโดนแดดนะคะ รากมันขาดนะคะ รอบ รอบโคนนะคะ รากมันขาดเนาะ มันโดนแดดวันนั้นนะคะ วันที่ประมาณก่อนฝนตกนะคะ ประมาณวัน ประมาณวันที่สิบนะคะ มันก็ยุบนะคะ มันก็ยุบเนาะ ค่ะ ประมาณวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ ประมาณที่สิบเอ็ด ประมาณสิบ สิบเอ็ดนี่แหละ ใบมันก็เลยยุบนะคะ นี่ก็ตกใจนะคะ นี่ก็เลยมาดูเช้าเย็นเลยนะคะ ตอนเที่ยงก็ยังมาเลยนะคะ แต่สรุปแล้ว เพราะว่ามันโดนแดดนะคะ เราทำรากมันขาดนะคะ รอบโคนเนาะ นี่ก็ตกใจมาก ยางนิดยุบไปเลยนะคะ นี่ก็นอนไม่หลับ <laughs> สองสามวัน โอ้โห กลุ้มใจมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะ โอเคแล้วนะคะ ฝนตกใส่แล้วก็ ก็จะจำไว้เป็นบทเรียนเนาะ เพราะว่าเราเอาหญ้านี่เราถอนอย่างเดียว เราไม่ต้องเอาจอบไปใกล้รากมันเนาะ เพราะว่ารากมันขาดนะคะ รากมันขาด แต่ว่าถ้า ถ้ายางไม่อวบไม่เป็นไรนะคะ ถ้ายางไม่อวบ เขาเรียกว่ามันของนิดมัน มันนิดจะใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ มันจะอวบเนาะ เพราะว่าถ้าโดนแดดแล้วมันก็จะยุบ แต่ว่าสำหรับบาง เพราะว่านิดเร่งปุ๋ยนะคะ นี่ก็ว่าอยากให้มันโต แต่ตอนนี้นิดชะลอแล้วนะคะ ปุ๋ยไม่ ไม่ใส่แล้วนะคะ ค่ะ ก็ พอ พอมันโดนแดดมันยุบนี่ตกใจมากเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาไว้เป็นบทเรียนนะคะ สำหรับท่านไหนที่ปลูกยางนะคะ นี่ก็โอ้โหเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ ถ้ายางนิดยุบตายทั้งสวนไม่รู้ว่าจะทำยังไงเนาะค่ะ ก็ อืม ค่ะ ดีแล้วค่ะ ณ ที่นิดมีน้าที่คอยแนะนำนะคะ ก็บอกว่ายางมันยุบนะคะ ยางมันยุบมันเป็นอะไร เขาก็มาดูให้ เขาก็เลยมาดูรอบ โคนต้นนะคะ อือหือ แบบเอาเลี่ยนเตียนแบบ มันไม่มีความชื้นเลยนะคะ แล้วก็รากมันก็ขาดด้วย นี่ตกใจมากเลยนะ น้าก็ตำหนิอยู่นะคะ แต่ว่าก็ขอขอบคุณคุณน้านะคะ คุณน้าสา คุณน้าลงนะคะ ที่แนะนำนิดนะคะ ค่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรดอกฝนตกใส่ มันจะชุ่ม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เปิดน้ำใส่เลยนะคะ เปิดน้ำใส่ตลอดค่ะ ขาดน้ำไม่ได้เนาะ ค่ะ แต่ว่าถ้าแดดตลอดนะคะ ยางนี้มีสิทธิ์ตายนะคะ ตอนนั้น ค่ะ ก็ผ่านไปได้แล้ว โอเคนะคะ สุดยอดจริงๆ วันนี้ก็มาดูหลักนะคะ ที่นิดตอกไว้เมื่อวานเนี่ยค่ะ โอเค แล้วก็จะมาเปิดระบบน้ำแล้วก็กลับบ้านนะคะ ไปทำงานนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะเร่งงานให้เสร็จนะคะ คาดว่าจะเสร็จวันนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะคะ รถดำอาจจะไม่ว่างไงคะ เพราะว่านี่มีรถวิ่งแค่สามคัน ก็เลยไม่เสร็จเร็วนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ นี่ก็จะเปิดระบบน้ำแล้วก็กลับบ้านนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะไป ปิด ข้างบนไว้แล้วก็เปิดข้างล่างเลยนะคะ ทีนี้ อุ๊ย เปิดแล้วเนาะตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ เปิดระบบน้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังชุ่มอยู่นะคะ ชุ่มช่ำ เพราะว่า เพราะว่านี้เปิดใส่ตลอดไงนะคะ เปิดใส่ตลอด โอเคนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ